สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาเปลี่ยนซิลเพลาหน้า คือ เช็คล้อเกี่ยวนาปี อันนี้ซิลเพลาหน้ารั่วเดี๋ยวมาดูนะครับว่าซิลเพลาหน้าถอดยังไง แล้วก็วิธี การถอดยังไง แล้วก็ลักษณะภายในเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นลูกปืนที่อยู่ในที่ติดอยู่ในเพลาหน้า อันนี้ลูกปืนไม่แตก โยกเร็วไม่แตกไม่คลอน เปลี่ยนแค่ซิลอย่างเดียวครับ ก็คือเวลาเกี่ยวไปปุ๊บแล้วเวลาจอดทิ้งไว้น้ำมันมันเยิ้ม เยิ้มเต็มแท็กหมดเลย อันนี้จะมาเปลี่ยนซิล ซิลก็จะอยู่แบบนี้ ประกบแบบนี้ อันนี้งัดออกมาแล้ว ผมจะเปลี่ยนตัวนี้ วิธีการแรกก็คือ ผมจะถอด ตีนตะขาบ ถอดตีนตะขาบออกก่อน แล้วก็ถอดสเตอร์นี้ผมถอดออกมาละ ถอดสเตอร์ตัวนี้ ถอดสเตอร์เสร็จปุ๊บ อันนี้ผมก็ถอด ตัวนี้เคาะตัวนี้ออก ตัวนี้ไม่มีล็อกไม่มีลิ่มไม่มีอะไรนะ ก็คือเป็นเหมือนกับรูเฟืองก็คือสุบได้เลย เวลาถอดสเตอร์ออกเสร็จปุ๊บ แล้วก็เคาะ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 แล้วก็ออกมาเลยครับ ออกไม่ยาก ถอดง่ายนะ ไม่ยาก เวลาถอดเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ออกเสร็จปุ๊บก็เราก็จะเห็นซิลอยู่ตรงนี้ อันนี้คือสเตอร์ที่สุบอยู่ นี่นะ สเตอร์ที่สุบอยู่ตรงนี้ดึงออกปุ๊บ เคาะออกแล้วก็เจอซิล ซิลก็จะแน่นหน่อย แล้วก็เอาไขควงงัดออกมา งัดออกมาเสร็จปุ๊บ เราก็ดูเช็คดู อันนี้เป็นเพลานะ เพลาขับหน้า อันนี้ ลูกปืนยังแน่นอยู่ ไม่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแค่ซิลอย่างเดียว อันนี้รถเข้าปีที่6 อันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว มีเยิ้ม แต่ที่เปลี่ยนซิล ปั๊มก็คือซิลเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานั้นผมเปลี่ยนไปแล้ว อันนี้มาเปลี่ยนตัวนี้ ตัวนี้มีเยิ้ม ก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับ อันนี้รออะไร รอซื้ออะไรมา อันนี้ก็จะประกบแบบนี้ อันนี้ เป็นซิล ซิลก็จะอยู่อย่างนี้ ตัวนี้ก็จะประกบอยู่อย่างนี้ เราก็งัดออกมา เราก็ดึงออกมา อันนี้จะแน่นหน่อย อันนี้ก็ใช้ไขควง งัดออกมาได้ แค่นี้ครับ เดี๋ยวรอซิลที่ซื้อมาใหม่ แล้วเราก็ใส่ไปเหมือนเดิม แล้วก็ประกอบเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ ตัวนี้ แล้วก็ใส่ สเตอร์ แล้วก็ใส่ตีน อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ อันนี้เช็ครอลงเกี่ยวนาปี ครับ เนี่ย อันนี้อะไร อันนี้ลูกปืนนี้เป็นลูกปืน roller อันนี้ผมไม่ได้ทำวิดีโอไว้ให้ดูนะ ลูกปืน roller ว่าแกะยังไงบ้าง แต่ก็ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไร ไม่ยากครับ เผื่อท่านใด ไว้ใช้เป็นแนวทางในการถอด เผื่อท่านใดยังไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้ อันนี้รถผมเจอปัญหาแบบนี้ไปละ อันนี้ก็ถอดง่ายนะครับ เปลี่ยน ซ่อมบำรุงได้ง่าย โอเค ไว้คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมมาลงให้ใหม่ว่าทำอะไรบ้าง